ไม่ว่าท่านจะเป็นประเทศพัฒนาแล้วหรือประเทศกำลังพัฒนา แต่ที่หยิบยกมาให้ดูนี่คือสำหรับประเทศกำลังพัฒนานะคะ เพิ่มขึ้นเยอะพอสมควรเลยค่ะ อันนี้เนี่ย บอกว่าประเทศกำลังพัฒนาท่านจะต้องส่ง แผนการดำเนินงานลดก๊าซเรือนกระจกที่เหมาะสมของประเทศนะคะ โดยที่ตอนนี้ประเทศไทยก็อยู่ระหว่างการพิจารณาว่าแผนของประเทศเราเนี่ยควรจะประกอบด้วยอะไรบ้าง การลดก๊าซเรือนกระจกอย่างไรจากภาคส่วนไหนบ้างนะคะ ในขณะเดียวกันถ้าหากว่าเราลดเอง โดยกำลังของประเทศกำลังพัฒนาเองเนี่ยก็จะอยู่ในโซนสีเหลืองๆ แต่ว่าก๊าซเรือนกระจกเนี่ย มันจับต้องไม่ได้ มันไม่ใช่แบบขวดน้ำที่เราบอกว่าจับต้องได้อย่างเงี้ยนะคะ มันอยู่ในอากาศ มันก็จะต้องมีการตรวจสอบรายงานว่า เอ๊ะ อย่างที่เวลาท่านทำโครงการเนี่ยก็จะนำไปสู่ การ จะต้องมาตรวจวัดเหมือนกันว่าจากที่ท่านปลูกต้นไม้เพิ่มพื้นที่สีเขียวนะคะ หรือว่าลดก๊าซเรือนกระจกจากขยะจากภาคคมนาคมต่างๆเนี่ยมันนำไปสู่การคำนวณได้ไหมว่านำไปสู่การลดลงมาได้สักกี่กิโลกรัมนะคะ หรือกี่ตัน มันจะต้องมีวิธีการคำนวณสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะคะ ก็จะเรียกมันว่าการตรวจสอบการรายงานการทวนสอบก๊าซเรือนกระจก นี่คือสิ่งที่ประเทศกำลังพัฒนาเนี่ยสามารถกระทำได้โดยที่ใช้ทรัพยากรคือใช้การเงินใช้ศักยภาพของตัวเราเอง แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการการสนับสนุนจากต่างประเทศอย่างที่ EU เนี่ยก็ได้ ให้การสนับสนุนเนี่ยนะคะเพิ่มศักยภาพของประเทศอย่างประเทศไทยอย่างเนี้ยก็จะอยู่ในโซนสีแดงๆตรงนี้ค่ะ ก็คือได้รับการสนับสนุนจากต่างประเทศนะคะ ก็มีการตรวจสอบได้เช่นเดียวกัน หรือการใช้กลไกตลาดบางท่านอาจจะได้เคยได้ยินคำว่าคาร์บอนเครดิต ตรงนั้นก็คือกลไกตลาดก็จะต้องมีการตรวจสอบเช่นเดียวกัน เพราะว่าอย่างที่เรียนแล้วว่ามันจับต้องไม่ได้นะคะ พอมันอยู่ในอากาศมันต้องมีวิธีการคิดคำนวณ ในขณะเดียวกัน ในเรื่องของการรายงานเนี่ยก็มีความสำคัญเราจะต้องกระตุ้นตอนนี้หลายเทศบาลนะคะ ได้มีการคำนวณแล้วว่า เทศบาลของท่านเนี่ยปล่อยก๊าซเรือนกระจกออกมาเท่าไหร่ แล้วก็จัดทำเป็นรายงานด้วย ตรงนี้ก็ย้ำนิดเดียวว่า ถ้าเกิดว่าท่านเนี่ยไม่รู้ว่าท่านปล่อยก๊าซเรือนกระจกเท่าไหร่ แล้วท่านเวลาท่านไปจัดการเนี่ยท่านก็ไม่รู้ว่าท่านลดลงมาได้เท่าไหร่ จากพื้นฐานที่ท่านมีอนุมานง่ายๆเหมือนบอกว่า บัญชีครัวเรือน ทำนองนั้นเลยค่ะบอกถ้าท่านบอกว่าเนี่ยจะตั้งเป้าหมายนะ ลดค่าใช้จ่ายของครัวเรือนของท่านลงมาสักประมาณเดือนละ 2,000 บาท ถามบอกว่าท่านต้องสำรวจไหมคะ ว่าครัวเรือนของท่านเนี่ยมีรายจ่ายจากเรื่องอะไรบ้าง ปล่อยออกไปในเรื่องอะไรบ้างนะคะมีค่าใช้จ่ายในเรื่องของการไปกินข้าวนอกบ้าน ค่าน้ำค่าไฟค่าเทอมลูก 1 2 3 4 รายการ แบบเดียวกันเวลาทำบัญชีก๊าซเรือนกระจกเนี่ยของเทศบาลก็จะทำให้ท่านได้ทราบว่าเราปล่อยก๊าซเรือนกระจกจากเรื่องอะไรจากแหล่งไหนสาเหตุอะไรนะคะใช้พลังงานปล่อยไปเท่าไหร่นะคะคันคมนาคมปล่อยออกมาเท่าไหร่เอ๊ะแล้วมันปล่อยจากป่าไม้ที่ตรงภาคป่าไม้ภาคขยะน้ำเสียปล่อยเท่าไหร่สิ่งเหล่านี้เนี่ยก็รวมกันเรียกว่าต้องมีการคำนวณแล้วก็ทำบัญชีก๊าซเรือนกระจกนะคะ จะเป็นสิ่งที่ไทยจะต้องเตรียมการนี้พูดสรุปสั้นๆก็คือว่า ทำในระดับประเทศก็คือจะต้องดูแผนการจัดการก๊าซเรือนกระจกหรือว่าแผนลดก๊าซเรือนกระจกของประเทศแล้วก็ทอนไล่ทอนลงมานะคะลงมาสู่ระดับท้องถิ่นแล้วก็จัดทำรายงานจัดทำบัญชีก๊าซเรือนกระจกแล้วก็วางรูปแบบหรือว่ามาตรการหรืออย่างที่ท่านจะได้เห็นในการบรรยาย ช่วงต่อๆไปก็คือยุทธศาสตร์ของการลดก๊าซเรือนกระจกของท้องถิ่นของท่านเนี่ยท่านจะดำเนินงานอย่างไรนะคะ นโยบายของประเทศไทยอันนี้เนี่ยถ้าขืนบรรยายหมดเดี๋ยวจะหลับซะก่อนก็ คัดมาให้ดูเป็นหลักๆเท่านั้นเองนะคะคิดว่าเดี๋ยวทางผู้จัดเดี๋ยวคุณทารีก็คงจะ ให้สไลด์ตรงนี้แล้วให้ท่านได้นำไปดาวน์โหลดหรือว่าให้ท่านดาวน์โหลดจากเว็บไซต์หรืออะไรเดี๋ยวต้องถามทางผู้จัดอีกทีหนึ่งนะคะก็ยินดีที่จะให้เผยแพร่นะคะนโยบายด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศท้องถิ่นเราเวลาเราทำดำเนินงานนะก็ต้องสอดคล้องกับนโยบายรัฐบาลแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติซึ่งปัจจุบันแผน ชาติฉบับที่ 11 ได้กล่าวถึงการเป็นสังคมแล้วก็เมืองลดคาร์บอนลงมาด้วยกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมก็ได้มีแผนมียุทธศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศแล้วก็ลดคาร์บอนลงมานะคะอย่างที่ได้เห็นแล้วนะคะยุทธศาสตร์การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศแล้วก็แผนแม่บทต่างๆแล้วก็ที่ได้แจกอยู่ในเล่มเล็กๆนะคะเป็นร่างอยู่ในเอกสารที่ท่านได้รับแล้วเนี่ยก็จะเป็นฉบับอันกลางเนี้ยค่ะนะคะ ท่านจะได้มีความเห็นแล้วก็พิจารณาได้ในขณะเดียวกันกระทรวงพลังงานก็มีแผนอนุรักษ์พลังงานแผนพัฒนาพลังงานทดแทนกระทรวงคมนาคมกระทรวงอุตสาหกรรมกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จะเห็นได้ว่าเรื่องโลกร้อนเนี่ยไม่ใช่เรื่องเล่นๆแล้วก็เป็นเรื่องที่ต้องเรียนว่า เกี่ยวข้องกับการพัฒนาประเทศในทุกๆแขนงเพราะว่าเราได้ทราบแล้วว่า ในการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนั้นน่ะออกมากระทบกับทั้งภาคพลังงานภาคป่าไม้ภาคการจัดการขยะของเสียทั้งสิ้นนะคะ ดูเร็วๆค่ะแผนชาติฉบับที่ 11 พูดถึงเรื่องของการปรับกระบวนทัศน์การพัฒนาและขับเคลื่อนประเทศ เพื่อเตรียมพร้อมไปสู่การเป็นเศรษฐกิจและสังคมคาร์บอนต่ำและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม แล้วก็กล่าวถึงการพัฒนาเมืองที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ การปรับพฤติกรรมการบริโภค ตรงนี้ท่านสามารถอ้างได้ไปเปิดแผนชาติฉบับที่ 11 ดูเลยนะคะ แล้วก็ยกขีดระดับความสามารถในการรับมือกับปรับตัว เพราะว่าแน่นอนนอกจากลดก๊าซเรือนกระจกแล้วเนี่ยเราก็ต้องได้รับผลกระทบต่างๆ ก็จะต้องมีการปรับตัว สร้างภูมิคุ้มกันด้านการค้านะคะ เตรียมมาตรการรองรับต่างๆ ตรงนี้ก็จะเป็นยุทธศาสตร์นะคะ เดี๋ยวท่านจะหิวข้าวก็วิทยากรก็เลยค่อนข้างจะเร่งหน่อยนะคะ แผนจัดการคุณภาพสิ่งแวดล้อมเนี่ย วันนี้ก็มีผู้แทนจากสำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมา ท่านก็สามารถที่จะติดต่อได้หรือเข้าไปดูเว็บไซต์เขาก็ได้นะคะ onep onep.o.go.th นะคะ แล้วก็แผนอนุรักษ์พลังงานนี่ของกระทรวงพลังงานนะคะ dede.go.th หาได้หมดเลยค่ะเป็นก็รวบรวมมาให้พอเป็นสังเขปเท่านั้นเอง คำถามสุดท้ายเร็วไหมคะ ก็ ในฐานะที่องค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจกชื่อเราก็ค่อนข้างตรงอยู่แล้วนะคะว่าเอ๊ะแล้วอบก.เนี่ยจะมีส่วนสนับสนุนการดำเนินงานของท้องถิ่น หรือว่าภาค สถาบันการศึกษานักวิชาการได้อย่างไรบ้าง ภาคส่วนต่างๆ ได้อย่างไรบ้าง ก็ยินดีนะคะ ถ้าหากว่าท่านติดต่อมา เราก็จะวิเคราะห์แล้วก็ให้คำรับรองการพัฒนาที่ยั่งยืนนะคะ วิเคราะห์การลดก๊าซเรือนกระจกโครงการตรงในลักษณะนี้ค่ะนะคะ ไม่ว่าที่จะเป็นโครงการแบบ โดยสมัครใจหรือว่าโครงการประเภท CDM ที่ก่อให้เกิดคาร์บอนเครดิต ตรงนี้ก็จะเป็นภารกิจหลักอันหนึ่ง แล้วก็เรามีศูนย์ข้อมูลก๊าซเรือนกระจก ซึ่งสามารถที่จะให้ข้อมูลในเรื่องของการจัดทำบัญชีก๊าซเรือนกระจกของท่าน แล้วก็การคำนวณข้อมูลพื้นฐานอะไรทั้งหลายเนี่ยค่ะ สามารถที่จะติดต่อมาได้เลยนะคะ หรือว่าถ้าท่านสนใจในกรณีของการพัฒนาระบบทะเบียน แล้วก็ตลาดคาร์บอนสมัครใจก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ ตรงนี้จะเป็นแนวของนักธุรกิจมากกว่า เพราะว่าผู้ประกอบการเนี่ยเดี๋ยวนี้เวลาเขาส่งออกเนี่ย เขาจะถูก เรียกว่ายังไงครับ บางทีเขาถูกปฏิเสธไกลๆเหมือนกันว่าเนี่ยคุณอย่างเช่นบอกส่งขวดน้ำออกส่งน้ำออกสมมุตินะคะเพราะว่ามีใกล้มือเท่านี้ คุณบอกหรือเปล่าว่าการผลิตของคุณเนี่ยปล่อยก๊าซเรือนกระจกเท่าไหร่ ถ้าไม่มีฉลากคาร์บอนแสดงว่าปล่อยก๊าซเรือนกระจกเท่าไหร่ก็ไม่ค่อยอยากให้มาวางขายที่ร้านผมนะอะไรทำนองเนี้ยผู้ประกอบการก็เลยบอกมันเป็นประโยชน์แล้วนะว่าผมจะต้องรู้แล้วล่ะว่าผมอะ ผลิตน้ำผลิตสินค้าอะไรขึ้นมาหรือแม้แต่สินค้าการเกษตรเนี่ยนะคะก็เริ่มทำให้ผู้ประกอบการเริ่มตื่นตัวมากขึ้นบอกว่า เอ๊ะกระบวนการผลิตของเราเนี่ยตั้งแต่ต้นจนปลายเลยเนี่ยปล่อยก๊าซเรือนกระจกเท่าไหร่แล้วระบุปริมาณก๊าซเรือนกระจกลงไปบนฉลากบนสินค้าเราก็สามารถส่งออกก็สามารถที่จะทำให้เราสามารถแข่งขันได้ในตลาดโลกนะคะตรงนี้ก็เรียกว่าเป็น ฉลากคาร์บอนแล้วก็ตลาดคาร์บอนในขณะเดียวกันก็ประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมนิดนึงว่าเราได้มีการออกแบบนะคะให้นักศึกษานิสิตนักศึกษาสถาปัตยกรรมเนี่ยมาช่วยกันคิดออกแบบบ้านก็พยายามกระจายไปว่าเอ๊ะออกแบบบ้านแล้วก็อาคารตึกแถวคาร์บอนต่ำ จะทำยังไงนะคะเพราะว่าเวลาที่จะอาคารที่จะสร้างใหม่เนี่ยมันก็จะดีในการที่จะเราออกแบบมาตั้งแต่แรกนะคะหรือว่าถ้าเราจะมีการปรับปรุงเราก็อยู่ระหว่างที่ได้แบบมาแล้วแล้วก็ถอดแบบอยู่นะคะเพื่อที่จะ นำมาสามารถที่จะใช้ได้จริงถ้าเกิดว่าทางท้องถิ่นสนใจก็สามารถติดต่อองค์การก๊าซเรือนกระจกแล้วก็ขอรับแบบบ้านไปได้นะคะ แล้วก็พัฒนาศักยภาพบุคลากรองค์การก๊าซเรือนกระจกก็ ให้จัดการฝึกอบรมแล้วก็พัฒนาศักยภาพ กับทางท้องถิ่นกับทางเทศบาลมาเป็นลำดับอยู่เหมือนกันตรงนี้ก็ยินดีที่จะให้ความร่วมมือค่ะนะคะรวมทั้ง เมืองคาร์บอนต่ำตอนนี้นี่ก็มี4เทศบาลที่จะร่วมกับทางองค์การก๊าซเรือนกระจกแล้วก็ขอกองทุนสิ่งแวดล้อมโลกอยู่เหมือนกันนะคะ เราก็เห็นว่าเมืองลดคาร์บอนเนี่ยนอกจากจะช่วยโลกในการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกแล้วยังช่วยส่งเสริมให้คุณภาพชีวิตในท้องถิ่นดีขึ้นในขณะเดียวกันมันไม่ได้เป็นการทำงานอะไรที่ แปลกใหม่ไปเลยคือสิ่งที่ท่านดำเนินการอยู่แล้วแต่ว่าจะส่งเสริมให้ท่านเนี่ยได้ดำเนินการอย่างมีเป้าหมายในเรื่องของลดคาร์บอนลงมาด้วยแล้วท่านจะได้มีการคำนวณและท่านรู้ว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยตั้งใจทำดีตรงนี้เนี่ยไม่ใช่เป็นการดีต่อท้องถิ่นของท่านเป็นการดีต่อประเทศแล้วก็ต่อโลกด้วยสามารถคำนวณตรวจวัดออกมาได้นะคะ ตรงนี้ก็วิธีการคำนวณก็เราก็ได้มีการพัฒนาอยู่สามารถที่จะติดต่อได้คงจะไม่ลงรายละเอียดในจุดนี้ ในขณะ โครงการสุดท้ายก็คือที่ทำกับเทศบาลแกลงซึ่งวันนี้ก็เห็นท่านนายกสมชายจริยะเจริญมาเป็นผู้บรรยายเองในช่วงบ่ายก็คิดว่าคงจะได้ไม่ลงรายละเอียดเช่นเดียวกันไม่รบกวนเวลาทานข้าวของทุกๆท่านถือว่าเป็นการเล่าข้อมูลแบบ สบายๆจากองค์การก๊าซเรือนกระจกแล้วกันนะคะแล้วก็ ขอจบการบรรยายในช่วงเช้าเพียงเท่านี้ขอบพระคุณค่ะ
ขอขอบคุณดร.ณัฐริกา วายุภาพนะคะ จากองค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจกค่ะ